บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ เสียง ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยโดยพี่หยกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการพูดเนี่ยถ้าน้องๆอยากจะพูดให้ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องเนี่ยเราจะต้องรู้ในเรื่องของเสียง ซึ่งเสียงในภาษาไทยหรือว่าวรรณยุกต์ในภาษาไทย หรือว่าจะเป็นพยัญชนะในภาษาไทยเนี่ยรับรองว่าไม่ยากอีกต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าทั้งหมดเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วเรื่องของเสียงนะคะ มีความสำคัญอย่างไร เรามาเริ่มกันที่พยัญชนะไทยกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวค่ะน้องๆ ประกอบไปด้วยกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน มาแถวที่สองนะคะ ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอประตัก แล้วก็ถอฐาน แถวที่สามค่ะ ทอบุญโท ทอบุญเท่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง ถัดบรรทัดถัดมาเลยนะคะ นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภา รองลงมาอีกค่ะ มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอสลา สอฤาษี สอเสือ บรรทัดสุดท้าย สี่ ตัวสุดท้ายนะคะ หอหีบ จอจุลา ออ่าง แล้วก็ฮอนกฮูกค่ะ ถ้าน้องๆท่องทุกวันนะคะ รับรองว่า สี่สิบสี่ ตัวไม่ยากอีกต่อไป แล้วก็ไม่เยอะเกินไปแน่นอนนะคะ ต่อไปก็คือสระไทยมีทั้งหมด สามสิบสอง เสียงประกอบไปด้วย แถวบนสุดนะคะน้องๆ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู บรรทัดที่สองค่ะ สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สีม่วงนะคะ สระเอสระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ และก็สระอัว สระอัว อ่า บรรทัดสุดท้ายจะเป็นเหมือนกรณีพิเศษนิดนึง ก็คือตัวอัม ไอ ไอ เอา รึ ลือ ลึ ลือ อ่า นี่คือเสียงภาษาไทย อ่า สระไทยที่มีทั้งหมด สามสิบสอง เสียงนะคะ ต่อไปค่ะเป็นเสียงวรรณยุกต์นะคะ ก็มีทั้งหมด ห้า เสียง เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวา ซึ่งน้องๆหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วว่ามันเขียนอย่างไรกันบ้าง วันนี้เราก็เลยเอามาขึ้นจอให้ดูนะคะ เสียงสามัญก็คือไม่ต้องมีอะไรบนข้างบนเลย ถ้าเป็นเสียงไม้เอกก็คือไม้เอกขีดลงมา ถ้าเป็นไม้โทก็ไม้โทนะคะ ไม้ตรีก็คือคล้ายๆเลขเจ็ดไทย แล้วก็ไม้จัตวาก็คือเป็นตัวกากบาทแบบนี้นะคะ นี่ก็คือวรรณยุกต์ไทย แล้วก็วรรณยุกต์ไทยมีสี่ สี่ตัวห้าเสียงเนาะ สามัญ เอก โท ตรี แล้วก็จัตวาค่ะ อ่าเราอย่างที่เราเกริ่นกันไปข้างต้นนะคะว่าเรารู้จักพยัญชนะไทยสระไทยแล้วก็เสียงในเสียงวรรณยุกต์ของไทยกันไปแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะประกอบเป็นเสียงได้เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะซึ่งเสียงในภาษาไทยค่ะน้องๆประกอบไปด้วยเสียงสระเสียงพยัญชนะแล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะคะแล้วแต่ละหัวข้อนี้นะคะเขาก็จะแบ่งแยกย่อยออกไปอีกเรามาทำความรู้จักกันค่ะอันอันแรกนะคะเป็นเสียง อันแรกเป็นเสียงสระค่ะเสียงสระในภาษาไทยนะคะมีความแตกต่างกันถึง ยี่สิบเอ็ด หน่วยเสียงแล้วก็แบ่งเป็นหน่วยเสียงสระเดี่ยวเนี่ยสิบแปด หน่วยเสียงนะคะหน่วยเสียงสระผสม สาม หน่วยเสียง สิบแปดบวกสาม เป็น ยี่สิบเอ็ด หน่วยเสียงอย่าลืมนะคะว่าเสียงสระในภาษาไทยมี ยี่สิบเอ็ด หน่วยเสียงเสียงสระเดี่ยว สิบแปด หน่วยเสียงแล้วเสียงสระผสม สาม หน่วยเสียงค่ะ ซึ่ง เสียง อันแรกนะคะที่บอกก็คือเป็นเสียงสระเดี่ยว สิบแปด หน่วยเสียงแบ่งเป็นเสียงสั้น เก้า หน่วยเสียงเสียงยาวอีก เก้า หน่วยเสียงเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่ามีอะไรบ้างอันแรกเลยนะคะก็คือหน่วยเสียงสระเดี่ยวที่บอกว่ามี เก้า หน่วยเสียงใช่ไหมคะเสียงสั้นก่อนเลยอะเสียงอะนะเช่นรออะกอรัก จออะนอจันปออะปะ นะคะสระอิ เสียงสระอิเนาะเช่นตออิติพรอพอรออิกอพริกหอยออิบอหยิบนี่คือเสียงสระอินะคะ เสียงสระอึเช่นออึกออึกหรือคออึกอคึกอ่าต่อมาค่ะเสียงสระอุเช่น กรออุงอกรุงอ่าอันนี้คือเสียงสั้นสี่ตัวเนาะเหลืออีกเสียงอ่าสระเสียงเอะเช่นตอเอะเตะหรือกลอลอเอะดอเกล็ดนะคะมีเก้าหน่วยเสียงอันนี้สไลด์นี้ห้าหน่วยเสียงนะเสียงอะเสียงอีเสียงอืเสียงอุแล้วก็เสียงเอะ ต่อมาค่ะ เสียง เอเช่นจอเอเจออย่างนี้เป็นต้นนะคะเสียงโอเช่นตอโอกอตกอ่าเสียงอเช่นกออเกาะ แล้วก็เสียงแอะนะคะเช่นพอแอะแพะนี่ก็คือเสียง สระเดี่ยวที่เป็นเสียงสั้นมีเก้าตัวมีเก้าเสียงเดี๋ยวพี่ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือเสียงอะเสียงอีเสียงอืเสียงอุเสียงเอะเนาะเสียง อะไรอีกเสียง เจอเสียงเออนั่นเองนะคะเสียงโอแล้วก็เสียงออแล้วก็เสียงแอะนะคะอันนี้คือเสียงสั้นต่อมาเป็นหน่วยเสียงสระเดี่ยวที่เป็นเสียงยาวกันบ้างมีเก้าหน่วยเสียงเช่นเดียวกันนะคะก็คือเสียง อา เช่นขออาขา อาเสียง อี เช่นสออีสี เสียงอือเช่นถออือถือ เสียงอูเช่นชออูชู เสียงอเช่นคออคอนะคะ เสียงเอเช่นหอเอเห เสียงแอเช่นพอแอแพ เสียงเออเช่นจอเออเจอ เสียงโอเช่นตอโอโตนี่ก็คือเสียงยาวเก้าหน่วยเสียงอีกรอบหนึ่งก็คือเสียง อา เสียง อี เสียงอือเสียงอูเสียงอ เสียง เอ เสียงแอเสียงเออแล้วก็เสียงโอ เราจะเห็นถึงความแตกต่างนะคะว่าเสียงสั้นเสียงยาวเนี่ยมันมันมีการออกเสียงที่แตกต่างกันในและพอมาผสมเป็นคำเนี่ยมันก็ทำให้คำคำนั้นเนี่ยออกเสียงสั้นหรือว่าออกเสียงยาวแตกต่างกันเหมือนกันเพราะบางทีอาจจะเป็นคำที่คล้ายๆกันแต่ถ้าเราออกเสียงสั้นหรือออกเสียงยาวออกมาแล้วเนี่ยทำให้ความหมายของคำเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะก็ออกเสียงกันให้ถูกต้องด้วยต่อมาค่ะเสียงสระยังไม่หมดอย่างที่พี่บอกไปนะมันเหลือเสียงสระประสมอีกสามหน่วยเสียง เสียงสระประสมนะคะได้แก่เสียงเอีย เช่นสอเอียเสีย เสียงเอือเช่นจอเอือเจือแล้วก็เสียงอัวเช่นวออัววัวนะคะเสียงสระประสมมีสามหน่วยเสียงเสียงเอีย เสียงเอือแล้วก็เสียงอัวนะคะ จบไปแล้วสำหรับเสียงเนาะต่อมาเมื่อกี้คือเสียงสระต่อมาคือเสียงพยัญชนะเสียงพยัญชนะนะคะจำแนกหน่วยเสียงพยัญชนะต้นเดียวจำแนกหน่วยเสียงพยัญชนะต้นควบกล้ำ จำแนกหน่วยเสียงพยัญชนะท้ายเดี๋ยวเราจะมาดูว่าทั้งสามอันเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันแรกค่ะจำแนกหน่วยเสียงพยัญชนะต้นเดียว ก็ได้แก่มันจะแบ่งออกเป็นเสียงระเบิดเนาะเดี๋ยวจะมาดูว่าแต่ละเสียงเป็นแบบไหนนะคะเสียงระเบิดอันแรกก็จะเป็นเสียงกอไก่ซึ่งที่พี่วงเล็บนั่นก็คือเป็นตัวที่เราใช้เป็นพยัญชนะต้นเดี่ยวเรายกตัวอย่างให้ดูด้วยเช่นคำว่าก้อนกับคำว่าการนะคะเสียงคอควายเนี่ยใช้ได้ถึงห้าตัวเลยก็คือขอไข่ขอขวดคอควายคอคนแล้วก็คอระฆังก็อย่างเช่นขอองอของคอควายก็คอโอนอคนแบบนี้เป็นต้นนะคะเสียงจอจานก็ใช้ตัวจอจานขึ้นต้นเนาะไม่ว่าจะเป็นคำว่าจักรหรือคำว่าจิตนะคะเสียงชอช้างได้สามตัวเนาะชอชิงชอช้างแล้วก็ชอเชอนะคะก็ได้แก่ฉิวโชคแล้วก็เชอเป็นต้นเสียงดอเด็กได้สองตัวนะคะก็คือดอชดากับดอเด็กก็เช่นคำว่าโดดหรือคำว่าดีกานั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับเสียงพยัญชนะต้นเดี่ยวยังมีเสียงตอเต่าอีกเสียงตอเต่าจะได้สองตัวก็คือตอประตักกับตอเต่าก็คือคำว่าตัดหรือคำว่ากุฏิเป็นต้นนะคะเสียงบอใบไม้ก็ได้ตัวบอใบไม้เนาะเช่นคำว่าบานคำว่าบินคำว่าแบนเป็นต้นเสียงปอปาก็ได้ตัวปอปาเนาะก็คือคำว่าปากคำว่าเปื่อยนะคะเสียงพอพานได้สามตัวเนาะผอพึ่งพอพานพอสำเภาเช่นคำว่าผ้าพัดแล้วก็เพชรนะคะแล้วก็เสียงออ่างเนี่ยที่เป็นพยัญชนะต้นเดี่ยวก็ได้ตัวเดียวก็คือออ่างเนาะก็เช่นคำว่าอ้างแอบแล้วก็อาบนะคะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับเสียงพยัญชนะต้นเดี่ยวต่อมาเป็นเสียงนาสิกเมื่อกี้เสียงระเบิดไปแล้วนะอันนี้มาเสียงนาสิกนะคะได้แก่เสียงงองูเสียงงองูก็คือที่อย่างที่บอกว่าที่พี่วงเล็บก็คือสามารถขึ้นต้นได้ตัวเดียวสำหรับเสียงงองูก็คือตัวงองูนะคะเช่นคำว่างามคำว่าง่าย เนาะแล้วก็เสียงนอหนูได้สองตัวก็คือนอเนนกับนอหนูเช่นคำว่านกคำว่าเนนนะคะเสียงมอม้าก็ได้ตัวมอม้าตัวเดียวเลยก็คือคำว่ามากกับคำว่ามิตร เสียงพยัญชนะต้นเดี่ยวที่เป็นเสียงข้างบ้างเสียงนาสิกหมดไปแล้วนะต่อมาเสียงข้างเสียงข้างเป็นตัวลอลิงลอลิงได้สองตัวนะคะก็คือลอลิงกับจอจุฬาเช่นคำว่าจุฬากับคำว่าลิ้น เสียงรัวได้แก่เสียงรอเรืออ่าเราก็จะแบบรัวรอเรือนะคะ อ่าว่าไปก็อย่างเช่นคำว่ารักคำว่ารุ้งแล้วก็คำว่าโรดนี่ก็คือเสียงรัวรัวคือรอเรือนั่นเองจำไว้ต่อไปเป็นเสียงเสียดแทรกเสียงเสียดแทรกได้แก่อะไรบ้างเสียงฟอฟันก็สองตัวก็คือฟอฟันกับฝอฝาเช่นคำว่าฟ้ากับคำว่าฝนนะคะเสียงครึ่งสระได้แก่ยอยักษ์ก็ใช้ได้สองตัวก็คือยอหญิงกับยอยักษ์เช่นคำว่าญาติคำว่าโยนเป็นต้นนะคะเสียงวอแหวนเช่นคำว่าวาดแล้วก็โวยวายอันนี้เป็นเสียงครึ่งสระเนาะ ต่อมาค่ะจบไปแล้วสำหรับเสียงพยัญชนะต้นเดียวต่อมาเป็นเสียงพยัญชนะต้นควบกล้ำนะคะแน่นอนว่าคำว่าควบกล้ำมันก็ต้องมาเป็นคู่เนาะ อันแรกคือเสียงกรอเช่นคำว่ากรุงกับคำว่ากราบเราจะสังเกตว่าเวลาเราพูดออกมาเนี่ยมันจะต้องออกเสียงทั้งกอและรอเนี่ยออกมาพร้อมกันนะคะกรุงกราบเราไม่กรเราไม่กรอรุงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่กรอรออาบกราบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะแบบกรุงแล้วก็กราบเลยสองก็คือกอลอเช่นกลางกับแกล้ง กวเช่นกวางกับกว้าง ขอรอได้แก่ครุขระขรัวอาจจะสังเกตว่าเราไม่ครุขระเราครุขระนะคะแล้วก็ขอรอก็คือคำว่าเขาเป็นต้นขอวอเช่นขวัญเนาะต่อมาค่ะคอรอครีบคราวเสียงสิ่งที่พี่เป็นห่วงก็คือจะเป็นพวกควบด้วยรอเรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องพูดให้ชัดเจนนะคะแล้วก็คอควายกับลอลิงคอรอก็คือคำว่าคลอกับคำว่าคล่อง แล้วก็คอคอวอก็ได้แก่คำว่าคว่ำแล้วก็คำว่าความ อันนี้คือสิ่งที่พี่ยกตัวอย่างมาให้นะ จริงๆแล้วคำมันมีเยอะมากนะคะ แล้วก็พอรอคำว่าพริกกับคำว่าพราว แล้วก็พอลอได้แก่คำว่าพลอย หรือคำว่าพลาดนะคะ ยังไม่หมดสำหรับเสียงพยัญชนะต้นควบกล้ำ ยังมีเสียงปรออีก ปรอก็ได้แก่คำว่าปราบ หรือคำว่าปรอยเนาะ ปลอลอลิงบ้างได้แก่ปลอบหรือปลดนะคะ ผอลอได้แก่คำว่าผลัด ผลักเนาะ ตรอตรี ตรุด นะคะ แล้วก็ จบไปแล้วสำหรับเสียงพยัญชนะต้นควบกล้ำทีนี้เรามาดูว่าลักษณะที่สำคัญของมันเนี่ยคืออะไร เสียงพยัญชนะต้นควบกล้ำต่างจากเสียงอื่นๆยังไงบ้าง อันแรกเลยก็คือพยัญชนะต้นมันมีอยู่สองเสียงอย่างที่พี่บอกเนาะกรอหรือกลอหรือควพรพลอะไรเงี้ยมันจะมีทั้งหมดสองเสียงนะคะ มี สิบห้า รูป สิบห้า หน่วยเสียงอย่างที่เราพูดกันไปเมื่อสไลด์ถัดมานะคะ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่ามันจริงๆมันมีอิทธิพลเนาะ อิทธิพลมันมาจากภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ภาษาอังกฤษทำให้เราเนี่ยมีหน่วยเสียงที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น ไม่ได้เป็นตัวพยัญชนะต้นเดี่ยวอีกต่อไป มันก็จะมีเพิ่มเป็นต้นควบกล้ำมา เนื่องจากมันมีอิทธิพลของภาษาเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างถ้าเป็นภาษาบาลีเนี่ยก็อย่างเช่นคำว่าจันทรากับอินทราเป็นต้น แต่ถ้าคำว่าถ้ามาจากภาษาอังกฤษก็เช่นคำว่าฟรีหรือคำว่าบล็อกเป็นต้นนะคะ ต่อมาจบไปแล้วต้นเดี่ยวต้นควบกล้ำสุดท้ายแล้วเสียงพยัญชนะท้ายอ่ะเสียงพยัญชนะท้ายคืออะไรก็คือคำที่เราเอามาเป็นตัวลงท้ายง่ายๆนะคะเสียงกอไก่ได้สี่ตัวเนาะก็คือกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังพี่ก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นเช่นคำว่ารักรออะกอรักเสียงกอไก่เห็นไหมสุนัขก็เสียงกอไก่แต่เป็นรูปขอไข่ก็อย่างที่บอกว่าตัวในวงเล็บเนี่ยเราสามารถใช้ได้นะคะแต่ว่าเราออกเสียงเป็นเสียงกอไก่นั่นเอง ต่อมาเสียงตอเต่าเสียงตอเต่านี้ได้เยอะมากนะคะอย่างที่เห็นในวงเล็บเลยยกตัวอย่างเช่นคำว่าโรดถึงแม้ว่าเราจะสะกดเป็นตัวจอจานแต่เราก็อ่านเป็นเสียงแบบดอเด็กตอเต่าเนาะก็คือโรดอย่างเงี้ยนะคะอิดหรือว่าอากาศเป็นต้นเสียงงองู นะคะเสียงพยัญชนะท้ายงองูเช่นคำว่าวางหรือคำว่าลิง ปอปานะคะก็ได้ห้าตัวในวงเล็บเนาะเช่นคำว่าบาปหรือคำว่าฉาบนะคะ แล้วก็ออ่างออ่างเนี่ยจะไม่มีวงเล็บหมายความว่ามันเป็นเสียงที่มันไม่ได้มีพยัญชนะท้ายก็คือเป็นพวกเสียงสระต่างๆเช่นคำว่าติคำว่ากะแล้วก็คำว่าดุนะคะอันนี้คือทั้งหมดของเสียงพยัญชนะท้ายแล้วนะ ยังมีเสียงยอยักษ์อีกนะคะเช่นคำว่ายายคำว่าโหยนอหนูก็คำว่าคูณคำว่าทนหารหรือวาน เสียงมอม้ากลมกำเสียงวอแหวนเช่นคำว่าแก้วหรือว่าฉะเชิงเซาจะเห็นว่าทอรอแต่เราออกเสียงว่าฉะเชิงเซาวอแหวนเนาะเซาเนี่ยนะคะดูปากพี่ก็เนี่ยค่ะคือทั้งหมดของเสียงพยัญชนะท้ายเนาะต่อมา เสียงวรรณยุกต์กันแล้วนะคะจบไปแล้วเสียงสระจบไปแล้วเสียงพยัญชนะมาถึงเสียงวรรณยุกต์กันบ้างเสียงวรรณยุกต์นะคะแบ่งออกเป็นหน่วยเสียงวรรณยุกต์คงระดับหน่วยเสียงวรรณยุกต์เปลี่ยนระดับเนาะสองอันหน่วยเสียงวรรณยุกต์คงระดับคืออะไร ก็คือเสียงต้นพยางค์อยู่ในระดับกลางแล้วลดต่ำลงในช่วงปลายพยางค์เช่น เอาใหม่นะเสียงต้นพยางค์อยู่ในระดับกลางแล้วลดต่ำลงในช่วงปลายพยางค์เช่นคำว่าจา อ่าเห็นปะจาหรือว่าตกเราไม่แบบตกอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบตก แล้วก็ปลายพยางค์คือตกอย่างเงี้ยค่ะก็คือจบด้วยตัวพยัญชนะท้ายกอไก่นั่นเองนะคะต่อมาคือเสียงต้นพยางค์ต่อเนื่องคงที่แล้วคือต่อเนื่องพยางค์จนถึงกลางพยางค์อ่ะมีความคงที่แล้วก็ลดลงเล็กน้อยในช่วงปลายพยางค์อย่างเช่นคำว่าการ ทางอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็เสียงต้นพยางค์อยู่ในระดับกลางแล้วเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปลายพยางค์อย่างสองกรณีแรกเนี่ยมันจะค่อยๆลดต่ำลงในปลายพยางค์ถูกไหมแต่ว่าอันสุดท้ายอันนี้นะคะมันจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในช่วงปลายพยางค์เช่นคำว่าบ๊วยอ่า ค้า น้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่เวลาเราพูดเร็วๆเราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกถูกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีมันมีเสียงของมันที่ถ้าสมมติว่าเราออกอย่างถูกต้องในต้นเสียงต้นพยางค์กลางพยางค์เนี่ยมันจะทำให้คำคำนั้นเนี่ยชัดเจนแล้วก็มีความหมายที่คนฟังแล้วรู้เลยว่าคำนั้นคือคำว่าอะไรนะคะ ต่อมาเป็นหน่วยเสียงวรรณยุกต์เปลี่ยนระดับ ก็เสียงต้นพยางค์อยู่ในระดับสูงอยู่แล้วแล้วก็เพิ่มสูงอีกเล็กน้อยจากนั้นจึงลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว ลดต่ำลงอย่างรวดเร็วในช่วงปลายพยางค์เช่นคำว่าพร่าน อ่าพล่าน ค่าอะไรอย่างเงี้ยค่าแบบลดต่ำลงอย่างรวดเร็วในช่วงปลายพยางค์ทำให้รู้เลยว่าค่าอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคำว่าจ้างจ้างงานอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมมันรวดเร็วอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาคือเสียงต้นพยางค์อยู่ในระดับต่ำอยู่แล้วแล้วก็ลดลงเล็กน้อยก่อนที่จะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงปลายพยางค์เช่นคำว่าเก๋คำว่าบุ๋มอย่างเงี้ยคือถ้าน้องๆไป ไปฝึกบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยในในช่วงต้นมันต่ำนะแล้วก็ค่อยๆลดลงเล็กน้อยในช่วงแบบว่าปลายพยางค์แล้วก็สูงขึ้นเล็กน้อยอีกนิดนึงก่อนจะจบคำอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปลองฝึกพูดเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบตลกถูกไหมแต่ถ้าเราไปฝึกดีๆนะคะคำคำนั้นจะทำให้แบบว่าเราเราพูดแล้วทุกคนจะแบบเฮ้ยมันต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเป็นทริคเล็กๆน้อยๆก็ลองไปฝึกดูคำว่าเก๋อะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยแบบสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงปลายพยางค์เห็นไหมบุ๋มอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อ่าต่อมาสรุปแล้วเรื่องของเสียงอย่างที่พี่ได้อธิบายไปตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่ามีเสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์ทีนี้เรามาสรุปในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์กันก่อนว่ามันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ เสียงวรรณยุกต์สุดท้ายที่พี่บอกไปว่ามันมีทั้งหมดห้าเสียงนะคะก็คือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาแล้วก็มีการคงระดับหรือว่าเปลี่ยนระดับอย่างที่บอกไป เขาบอกว่า พยางค์ทุกพยางค์ที่มีเสียงมันเขาบอกว่าพยางค์ทุกพยางค์เนี่ยมันจะมีเสียงวรรณยุกต์เสมอ หมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกๆคำที่เราพูดออกมาหรือทุกๆพยางค์ที่เราเกริ่นออกมาเนี่ยทุกๆอันที่เราพูดมันมีเสียงวรรณยุกต์เสมอถึงแม้ว่าคำคำนั้นที่เราพูดออกมามันจะไม่มีอะไรที่อยู่ข้างบนเลยที่พี่บอกตั้งแต่แรกว่าเป็นเสียงสามัญมันจะไม่มีอะไรข้างบนถูกป่ะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเสียงวรรณยุกต์อยู่ในทุกๆคำอย่างเช่น วัฒนธรรมสี่พยางค์นะวัฒนธรรมเมื่อน้องไปไล่ดูแล้วแล้วหรือว่าเจาะจงแต่ละพยางค์ที่มันออกเสียงออกมาเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าวัดมีเสียงตรี ถะมีเสียงตรี นะมีเสียงตรี แล้วธรรมเป็นเสียงสามัญอย่างนี้เป็นต้นเราจะเห็นเลยว่าคำว่าวัฒนธรรมเนี่ยไม่มีวรรณยุกต์ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาอย่างที่พี่บอกตั้งแต่ต้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเวลาเราออกเสียงมาแล้วเฮ้ยมันมันมีเสียงจริงๆมันมีเสียงวรรณยุกต์ซ่อนอยู่ในทุกๆพยางค์นะคะดังนั้นคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเสียงวรรณยุกต์อ่า คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะแล้วก็ พยางค์หรือคำที่มีรูปวรรณยุกต์ไม่จำเป็นต้องมีหน่วยเสียงตามวรรณยุกต์นั้นๆหมายความว่าอะไรหมายความว่า อย่างที่พี่บอกว่าคำว่าธรรมเนี่ยมันเป็นเสียงสามัญโอเคเพราะมันไม่มีอะไรข้างบนอ่ะอย่างเช่นคำว่าณวัฒนธรรมณเนี่ยจริงๆก็คือนอะนะมันไม่ได้แบบมีไม้ตีเลขเจ็ดอย่างที่พี่พูดเลยนั่นแหละค่ะหมายความว่าพยางค์หรือคำที่เราพูดออกมาหรือว่าที่มันมีรูปวรรณยุกต์ของมันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีหน่วยเสียงตามวรรณยุกต์นั้นๆอ่าเข้าใจใช่ปะอย่างเช่นคำว่าพึ่งพึ่งพาเนี่ยพออึงอพึงพึงไม่เอกพึ่งมีรูปวรรณยุกต์เอกก็จริงแต่เมื่อเราผันเสียงแล้วหน่วยเสียงของมันอยู่ในหน่วยเสียงโทนั่นเองพึงผึ่งพึ่งเห็นไหมคะสามัญเอกโทตรีจัตวานะ สามัญเอกโทตรีจัตวาพึงผึ่ง รูปของมันเป็นรูปเอกแต่จริงๆมันออกเสียงว่าผึ่งถูกปะแต่จริงๆแล้วมันจริงๆคือคำว่าพึ่งเนี่ยมันอยู่ในหน่วยเสียงโทมันถึงจะเป็นคำที่ถูกต้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ค่อยไปเรียนกันอีกทีในเรื่องของอักษรกลางอักษร เสียงสูงเสียงต่ำอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอักษรตัวไหนอยู่ใน อักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำเนี่ยมันก็จะมีการผันเสียงวรรณยุกต์ที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นคำว่าผึ้งเป็นต้นเนี่ยมันไม่อยู่ในหน่วยเสียงอักษรกลางมันเลยทำให้ผันไม่ได้ตรงตามวรรณยุกต์ของมันนั่นเองเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันในบทถัดไปแล้วกันนะคะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ สุดท้ายแล้วอย่างที่พี่บอกว่าเราสรุปกันมาเรื่อยๆแล้วว่าเสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์มีอะไรบ้างสรุปสุดท้ายของเรื่องเสียงเลยก็คือ เสียงสระมี ยี่สิบเอ็ด หน่วยเสียงแบ่งออกเป็นเสียงสระเดี่ยว สิบแปด หน่วยเสียงแล้วก็เสียงสระประสม สาม หน่วยเสียงค่ะสระอำไอไอเอาจัดอยู่ในหน่วยเสียงสระอะที่มีเสียงพยัญชนะท้าย อ่าจัดอยู่ในหน่วยเสียงสระอะที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะแล้วก็เสียงวรรณยุกต์มีห้าหน่วยเสียงก็คือเสียงหน่วยเสียงสามัญเอกโทตรีแล้วก็จัตวาก็อย่าลืมว่าพยางค์หรือคำที่ออกมาแล้วมันมีเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงเนี่ยมันไม่จำเป็นเนาะอย่างที่อย่างเช่นคำว่าผึ้งอย่างที่ได้ยกตัวอย่างไปนะคะ ต่อมาคือเสียงพยัญชนะแบ่งออกเป็นสามประเภทได้แก่หน่วยเสียงพยัญชนะต้นเดี่ยวมี ยี่สิบเอ็ด หน่วยเสียงหน่วยเสียงพยัญชนะต้นควบกล้ำ สิบห้า หน่วยเสียงแล้วก็หน่วยเสียงพยัญชนะท้ายอีก เก้า หน่วยเสียงซึ่งเราก็ได้แบ่งกันไปให้ได้รับชมกันแล้วว่ามีอะไรกันบ้างแล้วใน แต่ละอันที่มันแยกย่อยเนี่ยมันมันประกอบไปด้วยอะไรอย่างเช่นต้นเดี่ยวก็มีเสียงนาสิกเสียงข้างอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็หวังว่าน้องๆคงจะออกเสียงภาษาไทยกันได้อย่างถูกต้องแล้วก็อย่าลืมท่องพยัญชนะไทยสระไทยแล้วก็วรรณยุกต์ไทยให้ได้ด้วยนะคะเพราะเราเป็นคนไทยเราจะได้ผสมคำหรือว่าผสมเสียงออกมาแล้วพูดจาได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ